สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแคคตัสบ้านครูแขกค่ะ วันนี้ครูแขกก็จะพาเพื่อนๆ มาปลูกยิมโนด่างนะคะ ยิมโนด่างที่เรา เอฟมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าเซนนะคะ ห้าเซน เพื่อนๆดูสวยมาก แต่ละต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นร้านประจำที่ครูแขกเอฟนะคะ อันนี้ต้นนี้บิ๊กเบิ้มเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ คนไหนที่ไม่อยากเสียเวลาในการเพาะปลูกนะคะ กว่าจะได้เมล็ด กว่าจะได้ฝักนะคะ กว่าจะได้ผสมเกสร เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ซื้อมาปลูกได้เลยนะคะ อันนี้แปดเซนนะคะ แปดเซนเป็นไซส์ที่ให้ดอกได้เลยนะคะ สวย มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็สวย เดี๋ยววันนี้เราจะทำการพาน้องลงกระถางค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาดูวิธีการปลูกกันนะคะ ก่อนอื่นก็ เหมือนเดิมค่ะ เตรียมดินนะคะ ซึ่งเราก็ได้โรยสตาร์เกิลจีกับ ปุ๋ยออสโมโคสลงในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ เอาน้องยิมโนของเราเนี่ยใส่ลงไปเลย เวลาที่เราจะปลูกนะคะ เราก็ดูกระถางกับ ต้นให้เขามีความสัมพันธ์กันนะคะ กระถางใหญ่ก็ต้นใหญ่นะคะ แต่ว่าความกว้างความห่างระหว่างต้นกับกระถางเนี่ยไม่ควรที่จะเกินหนึ่งนิ้วนะคะ ก็ประมาณสักเพื่อนๆกะดูก็ประมาณสักหนึ่งเซนอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ให้เขา กระถางเขาใหญ่กว่าต้นมากเกินไป เพราะว่า แคคตัสเขาไม่ค่อยชอบน้ำอยู่แล้วนะคะ ถ้ากระถางใหญ่เนี่ยเวลาที่เรารดน้ำเนี่ย น้ำมันจะทำให้มีความชื้นมากใช่ไหมคะ ก็จะทำให้แคคตัสของเราเนี่ย ตายได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยหินเลยค่ะ การโรยหินก็เป็นการป้องกัน นะคะ เวลาที่เรารดน้ำลงไปเนี่ยเขาจะได้ไม่กระเด็นโดนต้นนะคะ วันนี้จะทำให้เพื่อนๆดูสักสองต้นนะคะ อ่า เสร็จไปแล้วหนึ่งต้น ต่อไป เหมือนเดิมนะคะ แขกเลือกต้นนี้ ชอบเพราะสีของเขาออกสีน้ำตาลเลยนะคะ กดลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็โรยหินเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะโชยน้ำสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ารากของเขาแห้งแล้วนะคะ สามารถที่จะโชยน้ำนะคะ โชยน้ำได้เนาะ อ่ะ วันนี้ทำให้เพื่อนๆดูสองต้นนะคะ เดี๋ยวครูแขกจะทำต่อจนเสร็จนั่นแหละค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการนำน้องยิมโนด่างลงกระถางค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ